คำว่าง่วงและน่าผิดหวังน่าจะเป็น2คำที่สามารถใช้อธิบายเกมของอังกฤษเมื่อคืนได้เป็นอย่างดีหลังจากนัดแรกเกมเปิดสนามของพวกเขานะครับโชว์ฟอร์มโคตรโหดยิงอิหร่านไป 6-2 แต่ทว่ามาในเกมล่าสุดเมื่อคืนนี้อังกฤษเหมือนคืนฟอร์มเก่ากลับมาเล่น play safe กล้ากลัวชวนเอาง่วงจนมีแฟนบอลหลับคาสนามกับการเจ๊าจืดกับอเมริกาแบบ no score ไป0-0แน่นอนล่ะครับเกมนี้แม้จะไม่มีประตูแต่มันก็มีหลากหลายประเด็นให้พูดถึงกันว่าแล้ววันนี้ขอบสนามของเราจะมาเก็บหลังเกมนี้กันนะครับอย่างที่เราได้บอกกันไปครับคำว่า play safe เป็นคำอธิบายการเล่นของอังกฤษในเกมเมื่อคืนพวกเขาดูเอาชัวร์มากเกินไปไม่กล้าเล่นครองบอลมากกว่าก็จริงแต่ก็แทบไม่ได้โหมบุกใส่เมื่อคืนนี้นะครับผมลูกทีมกาเรตเซาเกตเล่นกันแบบยึกยักจะเปิดก็ไม่เปิดจะแทงก็ไม่แทงเอาแต่ส่งกลับไปตั้งเกมใหม่จนกลายเป็นว่าฝั่งสหรัฐที่มีโอกาสมากกว่าเกิดจะได้ประตูมากกว่าแต่ก็ยังดีที่อังกฤษยังมีเกมรับที่ดีไม่เสียประตูก็จบซึ่งจริงๆตรงนี้คนดูบอลก็ควรจะเข้าใจแหละครับว่าฟุตบอลโลกมันเป็นบอลแบบทัวร์นาเมนต์มันอาจจะมีการเล่นเน้นผลหรือเล่นเอาชัวร์กันบ้างแต่มาดูตัวผู้เล่นอังกฤษแล้วที่ดูดีกว่าอเมริกาแทบจะทั้งทีมบางทีหากพวกเขากล้าบุกใส่อาจจะคว้า3แต้มแล้วการันตี16ทีมไปแล้วแต่บางทีนะครับเล่นแบบเมื่อคืนเราว่ามันน่าผิดหวังไปสักนิดหนึ่งเกมเมื่อคืนนี้แกเรตเซาเกตค่อนข้างจะโดนติเรื่องนี้ค่อนข้างหนักครับโดยการส่ง11ตัวจริงเหมือนกับนัดก่อนเป๊ะๆสำหรับเราหลายๆคนน่าจะถือว่าพอเข้าใจได้เพราะว่าเกมก่อนได้รับผลงานที่ดีมากแต่ที่เข้าใจไม่ได้คือการปรับหมากระหว่างเกมที่วันนี้ทำให้เราได้เห็นเลยนะครับว่าเซาเกตเป็นคนที่ค่อนข้างยึดมั่นกับระบบเดิมๆของทีมตัวเองเปลี่ยนตัวค่อนข้างช้าไม่กล้าเสี่ยงเท่าไหร่โดยเฉพาะที่แฟนๆตั้งคำถามกันหนักก็คือฟอร์มของราฮีมสเตอร์ลิงกับเมสันเมาส์อย่างที่ห่วยควรจะเปลี่ยนออกตั้งแต่ก่อนนาทีที่60แล้วแต่ก็ยังช้านะครับส่วนเมสันเมาส์แฟนๆก็ตั้งคำถามว่าได้ลงเต็มเกมได้อย่างไรแล้วทำไมฟิลโฟเดนปีกที่ฟอร์มดีกับเรือใบสีฟ้ามีมิติในด้านทะลุทะลวงมีความคล่องตัวกลับไม่ถูกส่งลงสนามแม้แต่วินาทีเดียวเราเองก็คงจะไม่สามารถอธิบายอย่างชัดเจนได้ว่าบางที่เซาเกตอาจจะรู้สึกว่าโฟเดนไม่ได้เข้ากับระบบเท่ากับแนวรุกคนอื่นหรือบางคนอาจจะคิดว่าเพราะเขาไม่ใช่ลูกรักซึ่งเราก็ไม่สามารถโต้เถียงข้อนี้ได้แต่อย่างที่บอกไปครับว่าเมื่อคืนอังกฤษได้เกมรับที่ดีช่วยไว้จริงๆและคนที่โดดเด่นสุดเหนือใครในสนามจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ปราการหลังคนดังคนเดิม90 นาทีเมื่อคืนเขาสามารถรับมือกับเกมรุกของอเมริกาได้เป็นอย่างดีลูกกลางอากาศเก็บได้แทบจะเรียบวุฒลูกสกัดกระเด็ดขาดการันตีด้วยสถิติเคลียร์บอลมากสุดในสนามถึง8ครั้งและก็ยังมีจำนวนการจ่ายบอลยาวสำเร็จมากสุดที่8ครั้งเช่นกันคนนี้ก็อธิบายได้ยากแหละกันครับว่าทำไมพี่แกถึงจะมักทำได้ดีกับทีมชาติต่างกับฟอร์มในสโมสรแมนยูอาจจะเป็นเพราะว่าแผนเพราะว่าระบบหรือเพราะว่าความมั่นใจอะไรหลายๆอย่างกันเนาะส่วนฝั่งอเมริกาโดดเด่นสุดก็น่าจะเป็นคริสเตียนพูลิซิชที่มีจังหวะทักทายสร้างโอกาสให้ทีมอยู่หลายรอบจนได้รับรางวัล Man of the Match จากทางการแต่ส่วนทางเราขอบสนามคิดว่าแม็กไกวร์นี่แหละครับเด่นสุดแล้วเกมเมื่อคืนบทสรุปเกมเมื่อคืนทำให้กลุ่มนี้กลุ่ม B นะครับผ่านไป2นัดยังไม่มีทีมไหนสามารถการันตีเข้ารอบและก็ตกรอบทั้ง4ทีมยังมีลุ้นเข้ารอบยันนัดสุดท้ายทั้งอังกฤษอิหร่านอเมริกาและก็เวลส์อังกฤษนี่ถือว่าสถานการณ์ดูดีหน่อยครับมี4แต้มมากสุดในกลุ่มและหากนัดหน้าอย่างน้อยๆพวกเขาไม่แพ้เวลส์เกิน4ประตูก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ โดยนัดสุดท้ายของกลุ่ม B นะครับผมจะแข่งพร้อมกันในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ ก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าบอลสไตล์รุกไม่รุกบ้างเน้นผลบ้างของแกเรตเซาเกตจะสามารถพาทัพสิงโตคำรามไปได้ไกลแค่ไหนในเวิลด์คัพ 2022 ครั้งนี้ และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยเด้อ